การกินอาหารที่มีแป้งและไขมันมากเกินไป ย่อมไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ลองเปลี่ยนมาทำเมนูเบาๆแต่อร่อยแซ่บอย่างยำมะเขือม่วง มีรสชาติจัดจ้านและมีประโยชน์ถึงใจแน่นอนค่ะ
ส่วนประกอบ มะเขือม่วงลูกเล็ก 3 ลูก แครอทขูดฝอย 1 ถ้วย ไข่ต้ม 1 ฟองนะคะ ต้ม 7 นาที หมูสับ 100 กรัม เครื่องปรุงน้ำยำประกอบด้วย หอมแดง กระเทียม น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกขี้หนูซอย ผักชี วิธีทำง่ายนิดเดียวค่ะ ต้มไข่ 1 ฟอง ปอกและหั่นเตรียมไว้ ขณะที่รอต้มไข่ก็ล้างมะเขือ แล้วเอาส้อมจิ้มให้เป็นรู เอาเข้าไมโครเวฟหรือเอาเข้าเตานะคะ 4-5 นาที ระหว่างที่รอมะเขือกับไข่สุก ก็ซอยหอมหั่นกระเทียมหั่นมะนาว พริกผักชี เตรียมเครื่องยำและซอยแครอทเตรียมไว้ แครอทอาจจะใช้เครื่องขูดชีสทำให้เป็นฝอยก็ได้นะคะ ต้มน้ำครึ่งถ้วยให้เดือดแล้วเอาหมูลงรวนให้สุก เอาน้ำยำลงไปคลุกให้เข้ากัน ชิมรสให้อร่อยพอดี อย่าให้เผ็ดเกินไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะทานไม่ได้ จากนั้นก็เอามะเขือที่สุกนิ่มแล้วจัดใส่จาน จัดกับแครอทที่เตรียมไว้และไข่ต้ม เอาเครื่องยำที่มีหมูสับเยอะๆน่ากินนะคะ ราดให้ชุ่มฉ่ำ แต่งหน้าด้วยผักชี หอมซอยที่เราเก็บไว้นิดนึง แล้วก็พริกที่สำหรับตกแต่งหน้านะคะ ตอนเสิร์ฟยังไม่ต้องคลุกนะคะ จะได้สวย แต่เวลากินจะต้องคลุกให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อม